เพื่อนๆคะข้างหน้านี้ก็จะเป็นสำเพ็งนะคะ จะมีสำเพ็งอยู่ตรงเนี้ยเอออันไม่ได้มานานเลยนะเนี่ย อยู่ซอยวานิชหนึ่งเนี่ยจริงๆเราเดินออกทะลุตรงนี้มาก็ได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไป Yaowarat กัน ไป Yaowarat กันนะไป อันนี้เป็นสำเพ็ง เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปอื่นเดี๋ยวเรามาสำเพ็งกัน คลิปนี้เรามา Yaowarat กันก่อน เดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็น China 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 Town เออ สำเพ็งเนี่ยเขาก็จะเริ่มขายตอนช่วงกลางคืน แต่ว่าก่อนที่เราจะไป Yaowarat เรามาดูบรรยากาศของสำเพ็งกันก่อน ตรงเนี้ยคือสำเพ็ง เออ สำเพ็ง สำเพ็งจะเป็นย่าน ค้าขายเกี่ยวกับพวก gift shop หรืออะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยสำเพ็ง สำเพ็งสแควร์ ซอยผลิตผล เนี่ย อันนี้สำเพ็งก็จะมีพวกกระตุกกระตุนตุ๊กตาขายอย่างเงี้ย อ๋อ gift ชง gift shop ขาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกางร่มก่อนแป๊บหนึ่งนะป่ะ เราเดินกันต่อ อันนี้ก็พามาดูบริเวณสำเพ็งคร่าวๆ ตรงนี้เป็นสำเพ็งแล้วค่ะ อยู่แกรนด์ไชน่า โรงแรมแกรนด์ไชน่า สำเพ็งนี่คือของขายจะเยอะมาก ที่เป็นพวก gift ชง gift shop อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปบีบี้จะพาทุกคนมานะ แต่คลิปนี้ ไป Yaowarat โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่ Yaowarat กันเลย ถนน Yaowarat อันนี้แยกราชวงศ์ ทีนี้เราก็มา Yaowarat กันนะคะ ท่ามกลางสายฝนที่แบบ ตกโปรยปลายลงมานะคะ Yaowarat นะคะ <laughs> Yaowarat ค่ะ มาเที่ยว Yaowarat ตอนกลางคืนนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่บีบี้จะให้เพื่อนๆไป Yaowarat บีบี้ไปสำเพ็งนะคะ เขากำลังเก็บหรือว่าเขากำลังเปิดอันนี้บีบี้ไม่รู้แต่ว่า จะบอกว่า Yaowarat ก็ อ่า ตอนนี้เราก็เดินมาเยาวราช เยาวราชก็เริ่มจะคึกคักแล้วใช่ไหมหรือยังไงเราไปดูกันก่อน เพราะว่าเราก็ไม่ไม่รู้ว่า เพราะว่า เอ่อ ถ้าคึกคักเนี่ยบีบี้จะบอกว่าเยาวราชเป็นถนนที่ค่อนข้างที่ ไม่ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็แบบ เออ แต่อย่างน้อยก็แบบ ก็ยังก็ยังไปต่อได้เยาวราช ไป ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์เวลาถ่ายรูป เข้าใจปะเนี่ยเดี๋ยวพี่บี้ทำให้ดู นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่เวลานักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่มาเที่ยวเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ สวยๆงามๆเขาก็จะมีไฟสวยงามมากเหมือนเรามาอยู่ในเมืองจีนเลยนะคะ แต่ที่นี่เป็นประเทศไทยนะคะ
อันนี้ก็เป็นถนนมังกร คลิปที่แล้วที่เราไปทรงวาดเนี่ย มันสามารถที่จะเดินทะลุเข้าไปทรงวาดได้เลย ถนนมังกรเนี่ย อ่า อันนี้ก็ มาเยาวราชกันแล้วนะคะ อ๋อ ไอติมผัด อ๋อ มีไอติมผัดก็มี ไป ถนนเยาวราชกลางคืน เยาวราชกลางคืน ช่ำๆ เราก็ลองมาดูว่า เป็นยังไงบ้าง คึกคักไหม อะไรไหม แต่เราก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี้ย เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี แต่เยาวราชก็ถือว่าเป็นถนนจุดหมายปลายทางเป็น destination ของนักท่องเที่ยวหลายเชื้อชาตินะ ที่เขาก็ต่างกันก็มาหาซื้ออะไรกินอย่างเงี้ย เพราะว่าเยาวราชเป็น ถนนที่แบบ มีแต่ของกินอร่อยอร่อย เออ อะไรอย่างเงี้ย ของกินเขาจะอร่อยอร่อย เกี๊ยว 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 เกี๊ยวซ่า อ่า <laughs> เกี๊ยวซ่าค่ะ เกี๊ยวซ่าไก่ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเก่า Yaowarat นะคะ Yaowarat ซอยสิบเอ็ดตรงกับ Yaowarat ซอยหกตรงนั้นก็จะเป็นซอยศาลเจ้าเหล่งบวยเอี้ย ปะ เราข้ามดีกว่า ไปเดินฝั่งนู้นบ้าง กลางวันตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเหล่งบวยเอี้ยทะลุไปวัดมังกรเอ่อ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรได้ นะคะที่อยู่ซอย Yaowarat หกซอยอิสรานุภาพนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีพวกผลมงผลหมากรากไม้ อ่ะป่ะ อ่าไปดู ปลาหมึก หมึกหมึกก็มีนะ หมึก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  <laughs> ปลาหมึกปลาหมึก เออ ว้ายมีหมูกรอบด้วยอ่ะ เออ หมูกรอบก็มี เมียว เนี่ย Yaowarat เขาก็จะขายพวกเนี่ยเห็นปะ มีเป็ดอบ เป็ดอบลมร้อนเนี่ยเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเป็ดอบลมร้อน เนี่ย เป็ดอบเป็ดอบควันควันอ้อย แล้วก็มีพวกสมุนไพรมีอะไรขาย Yaowarat เนี่ยจะมีพวกที่เป็นของขายเยอะแยะมันจะมีหมูแผ่นหมูหวานหมูหยองอะไรอย่างเงี้ยหมูสวงหมูหมูสวรรค์อย่างเงี้ย อ่าเนี่ย หมูสวรรค์หมูอะไรก็มีอ่ะเนี่ย มาดูตามตามนี้ ขนมครกก็มีนะเนี่ยเออมีขนมครกด้วย อ่ะไป กระเพาะปลาน้ำแดง อืม
นั่งได้นะจ๊ะตู้ว่างค่ะ
กระเพาะปลาน้ำแดงด้วยนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา Yaowarat ทำเอง โตเกียวเนยกรอบ
You can try. ชิมได้นะพี่
ค่ะ คุณค่ะไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเราต้องเดินต่อใจดีนะให้ชิมได้ อันนี้อันนี้บ้าบิ่น อันนี้อิ๋วกะลอจี กะลอกะลอจี เขาก็จะเอาไอ้ตัวแป้งเนี่ยมาคลุกกับน้ำตาล เนี่ยฝรั่งยังกินเลย เนี่ย ฝรั่งยังกินเลยเธอ กะลอจี ปลาหมึก เนี่ยเราก็ไปสั่งด้านนี้ได้โอ้ย ปลาหมึก อันนี้ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา อ่ะเดินต่อ อันนี้เป็น Yaowarat ในวันที่สิบสองสิงหานะ วันแม่นะ เออ ทุกคนดูกันว่าคึกคักไหมแต่เราเห็นแต่ต่างชาติแต่ก็ไม่ได้คึกคักเหมือนเมื่อก่อน เออแต่เราก็ยังจะบอกว่า Yaowarat เนี่ยมันก็อยู่ทุกยุคทุกสมัยจริงๆ มังกรขาว บะหมี่เกี๊ยว ไปเดินต่อ เนี่ยแต่ตอนเนี้ยเดินก็ไม่ได้อึดอัดเหมือนเมื่อสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนที่บีบี้เคยมานะ อึดอัดชิบหาย อึดอัดชิบหายเลย บัวลอยนิ้วทอง สวิตไทม์ อันนี้ตาเด็กสมบูรณ์ กุยช่ายก็มีนะเนี่ยกุยช่ายตลาดภูเกี๊ยวซ่ากุยช่าย ตามเนี้ย Yaowarat ซอยเก้า ก๋วยจั๊บในเอ็ก คนก็โอเคเยอะ ก็เยอะ โอ้ ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวบีบี้ก็จะขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Yaowarat เดินมาตั้งแต่สำเพ็งเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ซอยผดุงด้าวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสวัสดีจ้ามีนวดด้วยเออ